เลย ตรงไหนมันสกปรกอ่ะ ตรงเนี้ย นี่แหละ นี่แหละ เนี่ยที่เรากินหมูกระทะเนี่ย ตรงนี้แหละ นี่ ถูอีกถูอีกลงน้ำหนักหน่อย สะอาดไหม สะอาดไหม ได้ยัง ตรงไหนอีก เสร็จยัง เสร็จยังคะ เสร็จยังลูก อ้าวเสร็จแล้ว เอามาไว้ให้ลุงเฉยเลย เสร็จหรือยัง ฮะ อ้าว ไอไปไหน
โอ้ยอ้วนอย่าเดิน
ทำอะไร ทำอะไรถู เอาผ้ามาถูเร็วไป เอาผ้ามาถู
ทำไร
อ้าวยายถามอ่ะ
เฮ้ย
เอาเร็ว
ไม่อะ
เร็ว
ไม่
เร็ว จะอายทำไมทำความดีไป ไปถู
เปื้อนไหมเนี่ยเปื้อนไหมเนี่ย
ไปเร็วไปถูเร็ว บอกยายว่าทำอะไรไป
ไม่
อ้าวอย่าทำจะโดนหัวตัวตรงไหนมันสกปรกอ่ะ ตรงเนี้ย นี่แหละ นี่แหละ เนี่ยที่เรากินหมูกระทะเนี่ย ตรงนี้แหละ นี่ ถูอีกถูอีกลงน้ำหนักหน่อย สะอาดไหม สะอาดไหม ได้ยัง ตรงไหนอีก เสร็จยัง เสร็จยังคะ เสร็จยังลูก อ้าวเสร็จแล้ว เอามาไว้ให้ลุงเฉยเลย เสร็จหรือยัง ฮะ อ้าว ไอไปไหน
โอ้ยอ้วนอย่าเดิน
ทำอะไร ทำอะไรถู เอาผ้ามาถูเร็วไป เอาผ้ามาถู
ทำไร
อ้าวยายถามอ่ะ
เฮ้ย
เอาเร็ว
ไม่อะ
เร็ว
ไม่
เร็ว จะอายทำไมทำความดีไป ไปถู
เปื้อนไหมเนี่ยเปื้อนไหมเนี่ย
ไปเร็วไปถูเร็ว บอกยายว่าทำอะไรไป
ไม่
อ้าวอย่าทำจะโดนหัวตัวตรงไหนมันสกปรกอ่ะ ตรงเนี้ย นี่แหละ นี่แหละ เนี่ยที่เรากินหมูกระทะเนี่ย ตรงนี้แหละ นี่ ถูอีกถูอีกลงน้ำหนักหน่อย สะอาดไหม สะอาดไหม ได้ยัง ตรงไหนอีก เสร็จยัง เสร็จยังคะ เสร็จยังลูก อ้าวเสร็จแล้วเอามาไว้ให้ลุงเฉยเลยเสร็จหรือยัง ฮะอ้าว ไอไปไหน
โอ้ยอ้วนอย่าเดิน
ทำอะไรทำอะไรถูเอาผ้ามาถูเร็วไป เอาผ้ามาถู
ทำไร
อ้าวยายถามอ่ะ
เฮ้ย
เอาเร็ว
ไม่อ่ะ
เร็ว
ไม่
เร็ว จะอายทำไมทำความดีไป
เปื้อนไหมเนี่ยเปื้อนไหมเนี่ย
ถู ไปเร็วไปถูเร็วบอกยายว่าทำอะไรไป
ไม่
อ้าวอย่าทำจะโดนหัวตัวตรงไหนมันสกปรกอ่ะ ตรงเนี้ย นี่แหละนี่แหละเนี่ยที่เรากินหมูกระทะเนี่ย ตรงนี้แหละ นี่ถูอีกถูอีกลงน้ำหนักหน่อย สะอาดไหม สะอาดไหม ได้ยัง ตรงไหนอีก เสร็จยัง เสร็จยังคะ เสร็จยังลูก อ้าวเสร็จแล้วเอามาไว้ให้ลุงเฉยเลยเสร็จหรือยัง ฮะอ้าว ไอไปไหน
โอ้ยอ้วนอย่าเดิน
ทำอะไรทำอะไรถูเอาผ้ามาถูเร็วไป เอาผ้ามาถู
ทำไร
อ้าวยายถามอ่ะ
เฮ้ย
เอาเร็ว
ไม่อ่ะ
เร็ว
ไม่
เร็ว จะอายทำไมทำความดีไป
เปื้อนไหมเนี่ยเปื้อนไหมเนี่ย
ถู ไปเร็วไปถูเร็วบอกยายว่าทำอะไรไป
ไม่
อ้าวอย่าทำจะโดนหัวตัว